การดำเนินการเพื่อขอรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาปากพนัง เกณฑ์ด้านกายภาพ กปภ.สาขาปากพนัง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน เนื่องจากสำนักงานตั้งอยู่บริเวณถนนเส้นหลักของอำเภอปากพนัง ที่มีรถประจำทางวิ่งผ่าน การเดินทางมารับบริการจึงค่อนข้างสะดวกสำหรับลูกค้าโดยสามารถใช้บริการเรือข้ามฟาก รถจักรยานยนต์รับจ้าง รถบัสประจำทาง และรถตู้โดยสารปรับอากาศได้ ทั้งนี้ ผู้รับบริการสามารถเดินทางมาสำนักงาน ด้วยการค้นหาตำแหน่งได้จาก Google Map และ Citizen Info กปภ.สาขาปากพนัง ได้ดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า โดยกำหนดให้เจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสำนักงาน จัดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ จุดล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ และจุดลงทะเบียนไทยชนะ ทำความสะอาดฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค หรือแอลกอฮอล์ ในพื้นที่จุดบริการและอุปกรณ์สำนักงาน กำจัดขยะทุกวันเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเชื้อโรค และกำหนดจุดเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ของทุกจุดบริการที่มีที่นั่งหรือยืนต่อคิว มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ โดยแสดงป้ายเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ไว้ในบริเวณที่มองเห็นได้ชัดเจนในส่วนของการอำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการนั้น กปภ.สาขาปากพนัง มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังและระบบการให้บริการ โดยคำนึงถึงความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับบริการของประชาชน แบ่งการให้บริการและเจ้าหน้าที่ในแต่ละจุดชัดเจน ครอบคลุมทุกธุรกรรมของกปภ.มีการจัดขนาดพื้นที่และการออกแบบจัดวางเอกสารเพื่อความสะดวกของพนักงานในการให้บริการมีการติดสัญลักษณ์เหลืองดำในทุกจุดต่างระดับ ติดตั้งราวจับ ราวกั้น และอุปกรณ์ป้องกันภัยต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของผู้มารับบริการ รวมทั้งได้จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอทั่วถึงทั้งสำนักงาน นอกจากนี้ยังจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามความเหมาะสม เช่น จุดบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ จุดบริการน้ำดื่ม จุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ เป็นต้นตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆที่เป็นปัจจุบัน ความปลอดภัยในการมาใช้บริการณสำนักงาน และการปรับปรุงที่จอดรถบริการลูกค้าให้เป็นสัดส่วนชัดเจน ทั้งนี้ยังให้ความสำคัญกับห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการแยกห้องน้ำชายหญิง มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อผู้พิการและผู้สูงอายุ กปภ.สาขาปากพนัง มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรมโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำในการให้บริการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดระยะเวลาการให้บริการ หลังจากรับบริการแล้วเสร็จ ผู้รับบริการสามารถประเมินความพึงพอใจในทุกเคาน์เตอร์ ซึ่งกปภ.สาขาปากพนัง จะนำผลประเมินความพึงพอใจนี้ไปปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ด้านการจัดการข้อร้องเรียน กปภ.สาขาปากพนัง มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน สิบเอ็ด ช่องทาง มีช่องทางที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงได้แก่ กลุ่มไลน์ผู้ใช้น้ำปากพนัง เฟซบุ๊กเพจการประปาส่วนภูมิภาคสาขาปากพนัง และศูนย์ประปาทันใจเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ตอบสนองโดยทันทีที่มีการร้องเรียน หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนแล้ว ผู้รับผิดชอบจะบันทึกประเด็นปัญหาข้อร้องเรียนลงในระบบ โอ ไอ เอส และประสานงานส่งต่อไปให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการแก้ไขและติดตามความคืบหน้า และทำการยุติปัญหาข้อร้องเรียนตามกระบวนการจัดการข้อร้องเรียนของกปภ.โดยช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมที่ผ่านมา กปภ.สาขาปากพนัง สามารถยุติข้อร้องเรียนได้ตาม เอส แอล เอ ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หก จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปสอบถามความพึงพอใจจากการให้บริการ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงการให้บริการต่อไป อย่างไรก็ตามผู้รับบริการสามารถร้องเรียนหรือร้องทุกข์โดยตรงไปยังผู้จัดการกปภ.สาขา ผ่านช่องทางติดต่อที่ระบุไว้ชัดเจนณสำนักงาน ตัวอย่างการใช้นวัตกรรมในการจัดการข้อร้องเรียน เนื่องจากแหล่งน้ำดิบของกปภ.สาขาปากพนัง มักพบปัญหาน้ำทะเลหนุนสูงเป็นประจำทุกปี ส่งผลให้ความเค็มปนเปื้อนในน้ำดิบมาโดยตลอด จึงมีการร้องเรียนเรื่องน้ำประปาเค็มบ่อยครั้ง และด้วยระยะทางจากจุดสูบน้ำดิบมายังโรงกรองน้ำ มีระยะทางค่อนข้างไกล การควบคุมเฝ้าระวังช่วงเวลาการขึ้นลงของน้ำทะเลจึงค่อนข้างยาก ทีมงานผลิตจึงได้คิดค้นและออกแบบเครื่องตรวจสอบค่าความเค็มในน้ำดิบแบบเรียลไทม์ เพื่อให้สามารถเฝ้าระวังคุณภาพน้ำได้ทันเวลา และสามารถผลิตน้ำประปาให้ได้ตามมาตรฐานกปภ.อีกทั้งยังช่วยลดต้นทุน และตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการด้านคุณภาพน้ำที่ได้มาตรฐานอีกด้วย การให้บริการออนไลน์ของกปภ.ภายใต้แนวคิด พี ดับเบิลยู เอ Always On เพื่อยกระดับการให้บริการลูกค้าแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตและพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมกับกปภ.ได้สะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา ผ่าน สาม ช่องทางหลักของกปภ.ได้แก่ หนึ่ง พี ดับเบิลยู เอ ไลน์ Official โดยกดเพิ่มเพื่อนได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี ดับเบิลยู เอ Thailand สอง Mobile Application พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง สาม เว็บไซต์กปภ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กปภ.สาขาปากพนัง ได้เดินหน้าสร้างความประทับใจให้ผู้รับบริการ ทั้งด้านผลิตภัณฑ์และการบริการ และต่อจากนี้เราจะยังคงมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการให้บริการต่อไป โดยยึดหลัก สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย เพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกอย่างเต็มภาคภูมิ